ชมพู่อารยาพาลูกๆเที่ยวนั่งเรือชิล สายฟ้าพายุโชว์ฝีมือวาดรูประบายสี อบอุ่นน่ารักที่สุดไปเลยค่ะสำหรับโมเมนต์ของแม่ลูก ชมพู่อารยากับลูกๆสายฟ้าพายุและน้องเกล กับโมเมนต์วันหยุดของคุณแม่ที่พาลูกๆไปเที่ยวแบบชิลๆในกรุงเทพพร้อมแคปชั่นสั้นๆของแม่ชมที่เขียนเอาไว้ว่า วันก่อนโน้น กับภาพที่แม่ชมไปเรียนรู้ดูงานศิลปะที่ไอคอนสยามและดูเด็กๆมีความสุขมากที่ได้วาดรูประบายสี โดยเฉพาะพี่สายฟ้าที่ดูตั้งใจมาก และดูจะชอบงานศิลปะแน่ๆ แม่ลูกได้ถ่ายรูปเล่นกันด้วย น้องเกลแค่วิ่งเล่นก็ดูมีความสุข และยังมีคลิปสุดชิลที่แม่ชมกับน้องพายุพากันไปนั่งเรือรับลมเล่น กิจกรรมง่ายๆตามใจเด็กๆของแม่ชมที่คนดูก็อดยิ้มตามไปด้วยไม่ได้ แถมยังได้รูปครอบครัวที่วาดออกมาเหมือนเป๊ะกลับมาบ้านอีกด้วย
เหรอครับยูชอบนั่งเรือไหมครับ แล้วพี่สายไปไหนเนี่ย
พี่สายไปอยู่เสียปัน
ดูอะไรนะ ดูแวนโกะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ